การบวชในครั้งนี้ผมได้บวชทดแทนบุญคุณพ่อแม่ ได้ฝึกระเบียบวินัย ได้เรียนรู้เกี่ยวกับพระพุทธศาสนา
ผมมาบวชครั้งนี้เพื่อทดแทนบุญคุณพ่อแม่ ความประทับใจ พระอาจารย์ทุกรูปใจดี แม่ครัวทำอาหารอร่อย
การบวชสามเณรในครั้งนี้ผมได้พับผ้าให้สวยงาม และผมได้ความประทับใจ ผมได้บิณฑบาตครั้งแรก
การมาบวชในครั้งนี้ ผมได้อะไรหลาย ๆ อย่างกลับบ้านไป เช่นทำบุญให้พ่อแม่ และได้รับบุญเยอะมาก ๆ เอาไปฝากพ่อแม่ครับผม
การบวชสามเณรภาคฤดูร้อนในครั้งนี้ ผมได้ความรู้ไปหลายอย่าง ผมได้การนั่งปฏิบัติธรรม ผมได้เรียนรู้การตื่นเช้ามาและได้พับผ้านุ่งห่มจีวรเอง แล้วผมจะชักชวนให้เพื่อนๆญาติพี่น้องทุกคนได้มาบวชที่วัดนี้ครับ
การปฏิบัติธรรมในครั้งนี้ ผมได้เห็นดวงธรรมใสมาก และผมได้เห็น พระประธาน
การปฏิบัติธรรมของผม ครั้งหนึ่งผมเห็นดวงแก้วใสๆใสอย่างบอกไม่ถูกลอยมากลางท้องผม แล้ว ผมก็ร้องไห้ดีใจได้ฝึกวินัยผม โดยการตื่นเช้ามาพับผ้า พอตอนจะฉันเพลให้ไปล้างจานเองครับ และความประทับใจของผมคือตอนไปบิณฑบาตครับ เป็นการบิณฑบาตครั้งแรกของผมเลยครับ และ แม่ครัวทำอาหารอร่อยครับ ขอเชิญชวนเพื่อนๆทุกคนมาบวชด้วยนะครับ
ไม่บอกได้ยังไง มีโครงการดีๆแบบนี้ บวชสามเณรฟื้นฟูพุทธศาสตร์ไปทั่วไทย จะได้เกิดปรากฏการณ์มีเด็กดีทั่วแผ่นดินนี่นา คงไม่ว่าถ้าอยากจะชวนบวชด้วยกัน ปิดเทอมนี้ว่างก็เลยจะชวนมาบวชสามเณร ถ้าอยากแทนคุณพ่อแม่นั้น ก็มาบวชที่ท่านปลื้มสิ ปิดเทอมนี้ว่างต้องใช้เวลาให้เกิดคุณค่าเธอ ให้ปิดเทอมนี้ของเธอ เป็นช่วงเวลาที่ภูมิใจ จะให้บอกยังไงดี ว่ามีแต่เรื่องดีๆนะ มาบวชก็ฟรีแถมมีพระพี่เลี้ยงคอยอบรม มีส่วนบวชกว่าพันศูนย์เลย ที่คอยรองรับสร้างเด็กดีทั่วไทย เลยอยากชวนเด็กดีมีบุญบวชสามเณร ปิดเทอมนี้ว่างก็เลยจะชวนมาบวชสามเณร ถ้าอยากแทนคุณพ่อแม่นั้น ก็มาบวชที่ท่านปลื้มสิ ปิดเทอมนี้ว่างก็ใช้เวลาให้เกิดคุณค่าเธอ ให้ปิดเทอมนี้ของเธอ เป็นช่วงเวลาที่ภูมิใจ มาบวชสามเณรอะไม่ยากสักหน่อย ตัดสินใจมาทำความดีสักหน่อยเท่านั้นแหละ แต่ถ้าจะชวนเพื่อนๆมาบวชด้วยก็โอ ปิดเทอมนี้ว่างก็เลยจะชวนมาบวชสามเณร ถ้าอยากแทนคุณพ่อแม่นั้น ก็มาบวชที่ท่านปลื้มสิ ปิดเทอมนี้ว่างก็ใช้เวลาให้เกิดคุณค่าเธอ ให้ปิดเทอมนี้ของเธอ เป็นช่วงเวลาที่ภูมิใจ
เช้าแล้ววันนี้ยังไม่สาย ตื่นมาสังสมบุญในทุกวัน สร้างบุญไว้ด้วยใจที่ผ่องใส สร้างบุญด้วยหัวใจ ขอให้เธอปลื้มกันนะคนดี แม้ไม่รู้บุญหน้าตาอย่างไร ไม่รู้ว่าสร้างไปแล้วจะส่งผลเมื่อไร รู้เพียงแค่มีบุญแล้วอิ่มใจ ก็ภายในหัวใจ นั้นชุ่มชื่นสุขใจทุกนาที
ในแต่ละวันสร้างบุญอย่างทุ่มเท ฉันปลื้มทุกครั้งที่ได้สร้างบุญอยู่บ่อยๆ และฉันก็ปลื้มในบุญอยู่ไม่น้อยหัวใจฉันยังเฝ้า รอและเฝ้าคอยสร้างบุญในทุกๆครา ทำบุญไว้สักนิดทำทีละนิดหน่อย น่อยบุญนั้นก็จะส่งผลไม่ใช่น้อยแม้ทำบุญไม่มากมายแต่ปลื้มใจบุญจะส่งผลมากมายเกินจะบรรยาย
แม้ไม่รู้บุญหน้าตาอย่างไร ไม่รู้ว่าสร้างไปแล้วจะส่งผลเมื่อไร รู้เพียงแค่มีบุญและอิ่มใจ ก็ภายในหัวใจนั้นชุ่มชื่นสุขใจทุกนาที
ในแต่ละวันสร้างบุญอย่างทุ่มเท ฉันปลื้มทุกครั้งที่ได้สร้างบุญอยู่บ่อยๆและฉันก็ปลื้มในบุญอยู่ไม่น้อยหัวใจฉันยังเฝ้า รอและเฝ้าคอยสร้างบุญในทุกๆคราทำบุญไว้สักนิดทำทีละนิดหน่อยหน่อยบุญนั้นก็จะส่งผลไม่ใช่น้อยแม้ทำบุญไม่มากมายแต่ปลื้มใจ บุญจะส่งผลมากมายเกินจะบรรยาย ในแต่ละวันสร้างบุญอย่างทุ่มเท ฉันปลื้มทุกครั้งที่ได้สร้างบุญอยู่บ่อยๆและฉันก็ปลื้มในบุญอยู่ไม่น้อยหัวใจฉันยังเฝ้า รอและเฝ้า คอยสร้างบุญในทุกๆคราสร้างบุญไว้สักนิดทำทีละนิดหน่อยหน่อยบุญนั้นก็จะส่งผลไม่ใช่น้อยแม้ทำบุญไม่มากมายแต่ปลื้มใจบุญจะส่งผลมากมาย